เดี๋ยวแม่ล้างก้นให้คนนี้ก่อน แม่ล้างก้นให้คนนี้ก่อนนะ
อุ้ยได้
มาลูกปะ เดี๋ยวถุงบนทองที่ของที่ของเอาอันนี้ไว้ก่อนลูกอันนี้ไว้ก่อนนะ จงจงจิ้งจงจิ้งจงจิ้งอุ้ยดูพลอยใส่พลอยฉวย
พลอย
เขาไม่ได้ใส่ลายนั้น
เอาไหมลูก ม่วงใบโบกเอาปะ
เอาม่วงก่อนพ่อเอาม่วงก่อน
พลอย อะ
ไม่ค่ะต้องบอกพ่อดีๆ ไม่ค่ะ
ล้างก้นก่อนนะ แม่ลืมเอายาสีฟันกับแปรงสีฟันอยู่บนรถพ่อ
อยู่ในกระเป๋าแม่
กินบักม่วงใบโบกพี่น้อง กินเข่าใบโบกม่วง กินไหมกินกับพ่อไหมคะ
ลืมตลอดละไม่ยี่แต่น่ะ
อันหนาบท่านในล่างพึงลงเวทีครับ
ไปนอนก่อนนะคะบ๊ายบายก่อนนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายลุงก่อน
บักม่วง แม่มั่นจ่าเป็นเอามาตอนครับ
บ๊ายบายนะคะ
เอามาให้หลังเวทีครับผม กล่องมาชัดครับชัดเนี่ยเดี๋ยว น้องเพชรหาหมอฟันเก่งมาก แมนครับ กำหนดวันเปิดวงหรือยังคะ27 กันยายนครับผม
กันยา
น่าจะวันเดิมไหมแม่ปีที่แล้วเราก็ 27
ใช่ 27
เพราะว่ามีงาน28กินเขากับบกม่วงใบโบกครับ
อ้าว ซอมบี
กิน้เขาใบบกม่วง อันน้องแพ้ว่ากินเขาใบน้ำตา
ไม่นะ
ข่อยหิวน้ำ <laughs> ปกติ สงกรานต์แล้วก็สิมีนี่แหละครับเป็นหนาบักม่วง
อืม หวานพอดีไหม
พอดีบักม่วงกะล่อน ไอแต่ว่าคนบ่กินบ่กะล่อนดิ
เจ้าคือเว้าดักเถอะผมกำลังสิเว้า แม่เราเฮ็ดอันนี้หมกปลาซิวบ่
หมกปลาซิวครับเป็นตาแซ่บแต่แซ่บ
แต่ว่าอุ่นแล้วเด้นี่
ครับ
เอายังไม่อุ่น
อุ่นแล้วมันเย็น
ลูกโดด ขา ใช่ลูกนี่ นึ่งผัก
ชอบ ดูความเป็นธรรมชาติแบบนี้อ๋อครับผม
บางอัน ซื้อบักอื้อมาหนึ่ง รู้สิกินน้ำอยู่มือนี่ แม่ เราจะไปบิ๊กซีบอก
ซื้อฟักทองครับ
เออฟักทองอ่ะ
บักม่วง สมัยก่อนนี่ ตอนเป็นเด็กน้อย
โอ้โห
คัน ลมฟ้าไหม้ฝนไหม้มามันสิมีลมแม่นบ่ครับคันลมแห้งนี่แล่นไปต้นบักม่วงเลยเด้พี่น้อง ไปถ่าเก็บบักม่วง